ยี่โถ
สุดสัปดาห์
นิว
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการบึงยี่โถสุดสัปดาห์นิวค่ะ รายการที่รวบรวมข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของทางเทศบาลเมืองบึงยี่โถค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ จากที่ทราบกันดีค่ะว่าทางเทศบาลเมืองบึงยี่โถนั้นมีความโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลผู้ป่วย หรือว่าการส่งเสริมฟื้นฟูผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งในวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะคะนำทีมโดยนายทัศนัยทองคตค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำนักท้อน ได้เข้ามาเยี่ยมชมศึกษาดูงานในเรื่องของกายภาพค่ะ เพื่อที่จะไปตั้งศูนย์ป้องกันรักษาฟื้นฟูผู้สูงอายุและผู้พิการค่ะ และในวันเดียวกันค่ะ ก็มีทางองค์การบริหารส่วนตำบลพิมานอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะคะ ซึ่งนายบัญชาศรีชาหลวงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพิมานนะคะ และก็มีผู้ติดตามอีก สี่สิบห้า ท่านได้เข้ามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้และก็ดูงานในเรื่องของการดำเนินงานกิจการต่างๆ เกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุที่ศูนย์สันทนาและฟื้นฟูผู้สูงอายุบึงยี่โถหรือเรียกว่า Day Care ค่ะค่ะ และข่าวต่อไปนะคะก็จะน่าจะเป็นข่าวที่ถูกใจวัยเก่ามากเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทางเทศบาลเมืองบึงยี่โถนั้นมี Sixty Bar เกิดขึ้นสำหรับผู้สูงอายุแล้วค่ะ ซึ่งเพิ่งเปิด Grand Opening City Bar ไปเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนนะคะ โดยนายรังสรรค์นันทกาวงศ์นายกเทศมนตรีเมืองบึงยี่โถได้ให้การต้อนรับนางระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์อดีตสมาชิกวุฒิสภาค่ะ ท่านก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมเสริมสร้างครอบครัวให้อบอุ่นและเป็นสุขด้วยค่ะ พร้อมทั้งได้ให้การต้อนรับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี และคุณพรพิมลธรรมสารนะคะ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และนางบุษบาบุญรักษ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีค่ะ แล้วก็มีแขกจากต่างประเทศด้วยนะคะ มิสเตอร์โตชิโยกิโอคุยนะคะ แล้วก็มีองค์กรโนเกสกะโกคอลค่ะ พร้อมทีมข่าว เอ็น เอช เค จากประเทศญี่ปุ่น ที่เดินทางมาร่วมเปิดงาน Sixty Bar ในวันนี้นะคะ ข่าวต่อมานะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนค่ะ นายรังสรรค์นันทกาวงศ์นายกเทศมนตรีเมืองบึงยี่โถ พร้อมด้วยนายรังสรรค์ทางเนน ผู้อำนวยการกองช่างนะคะ ได้ให้การต้อนรับคณะจากบริษัทไทยซูซูกิมอเตอร์จำกัดค่ะ ที่ได้มาร่วมจัดทำโครงการธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยการมาครั้งนี้นะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพื่อหาแนวทางร่วมกันในเรื่องของการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ชุมชนผู้ประกอบการทุกภาคส่วนให้สามารถทำงานร่วมกัน แล้วก็อยู่กันได้อย่างมีความสุขค่ะ ค่ะ แล้วก็มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญพี่น้องประชาชนร่วมงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะ บริเวณหน้า สำนักงานเทศบาลเมืองบึงยี่โถนะคะ ซึ่งในงานนั้นมีการประกวดกระทงค่ะ ฟังดนตรีและก็ชมการแสดงของเด็กๆ มีดูพลุนะคะ มีแสงสีเสียงในงานตระการตามากๆค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ มีร้านค้าติดต่อมาแล้วนะคะ มากกว่า สามร้อย ร้านค้าที่จะมาให้ทุกท่านได้จับจ่ายใช้สอยค่ะ รวมถึงนะคะ ในงานมีการลุ้นสอยดาว ซึ่งรางวัลบอกได้เลยว่าเป็น iPhone ค่ะนะคะ การดำเนินงานต่างๆเนี่ยเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ส่วนบริเวณพื้นที่ที่จะให้ทุกท่านได้ไปลอยกระทงก็เป็นแพลอยน้ำอยู่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองบึงยี่โถค่ะ รับรองได้ว่าปลอดภัยมั่นคงแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ยี่โถ
สุดสัปดาห์
นิว